ผิดข้อไหนคะ ถ้าเจอกรณีแบบนี้เนี่ยดิบเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเดาออกว่าผิดข้อไหน แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าฉันรู้ว่าข้อไหน แต่ฉันไม่รู้ว่าผิดยังไงนะคะ ใช่ค่ะ นี่คือการประเมิน Aspect ค่ะ ตามระบบ ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะคะ เวอร์ชันสองพันสิบห้า ค่ะ ซึ่งการประเมิน Aspect เนี่ยไม่ใช่ว่ามีไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะ เออ มีประเมิน Aspect ก็จบจ้า ไม่มีทางผิดข้อกำหนดหรอกจ้า ไม่ใช่นะคะ เวลาเพื่อนๆนะคะ ดูในเรื่องของการประเมิน Aspect เนี่ย ต้องดูข้อมูลด้วยนะ ว่าถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่าอ๋อหลับหูหลับตาประเมินไปเลยจ้า สมมติว่าอันนี้คือหน้างานของเรานะคะ เป็นเอ่อโรงงานที่แบบมีคุณป้าคุณยายเนี่ยสานตะกร้าอยู่ แต่พอเรามาดูประเมิน Aspect เนี่ย โอ้โห ไฟฟ้าเป็น high จ้า เอาไปดูหน้างานจริงไม่มีใช้ไฟฟ้าเลยจ้า แล้วในกระบวนการจริงๆเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้าด้วยซ้ำ อ่ะ ดูซิ น้ำมันเบนซิน เอาเป็น medium มันใช้น้ำมันเบนซินตรงไหนในกระบวนการนี้นะคะ จริงอยู่เราอาจจะไม่ได้เจอหน้างานนะคะ แต่ว่ามันก็จะต้อง เอ่อ เรียกว่า make sense ในการใช้ในกระบวนการนี้นะคะ อ่ะ ฝุ่นค่ะ อ๋อ ฝุ่นก็อาจจะพอได้ กายศาสตร์การนั่ง คุณค่ะ กายศาสตร์การนั่งเป็น hazard จ้า ไม่ได้เป็น Aspect จ้า แล้วก็น้ำหมาก เอ้า น้ำหมากมลภาวะทางอากาศ น้ำหมากมันเป็นมลภาวะทาง เอ่อ ทางน้ำนะคะ โอ้โห ผิดมั่วซั่วมั่วอีตัวน่าจะไปก๊อปคนอื่นมานะคะ อันนี้ค่ะ ฟันธงนะจ๊ะ หกหนึ่งสอง นะจ๊ะ ประเมิน Aspect ทั้งทีเนี่ย เวลาประเมินเนี่ย ประเมินให้มันถูกต้องด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่ามีเฉยๆ ถ้ามีเฉยๆ แล้วก็ เออไม่ถูกต้องใช้อะไรไม่ได้ผิดหมดเลยอย่างเงี้ย ก็ผิด หกหนึ่งสอง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันต้องเยอะๆนะ ผิดแบบจำนวนเยอะๆ ไม่ใช่ว่าบรรทัดเดียวแล้วจะไปให้ค่าเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไม่น่ารักนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปประเมิน Aspect ลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เอาไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ